มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายครับ ขับถ่ายแรกๆก็เราก็ไม่ให้ความสำคัญก็เหมือนแบบมันไม่เป็นอะไร แต่พอนานเข้านานเข้าเสร็จปุ๊บ ทางภาษาหมอเขาจะเรียกปลาฝีคัณฑสูตรหรือว่าเป็นฝีในลำไส้ครับ พอมันเป็นหนักเข้าปุ๊บมันก็จะออกมาเวลามันปวดก็จะเหมือนกับเท่ากับลูกมะนาวครับอยู่ตรงโทษนะครับ ตรงตูดเรานี่ครับ ผมก็เลยพอมันตั้งแรกก็ทนทนไปทนมาไม่ไหวก็เลยไปผ่าตัด ผ่าตัดหมอก็บอกว่าหมอไม่รับประกันนะว่าจะหายหมอบอกงี้ครับ แต่ยังไงนะก็มันทรมานครับทรมานจริงๆเวลาปวดนี่สุดท้ายเสร็จปุ๊บไปผ่าตัดได้ประมาณ เดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งก็กลับมาเป็นอีก เดือนหนึ่งก็กลับมาเป็นอีกโดยที่ ตัวผมเองนี่ผมก็พยายามหาทุกอย่างเลยเวลาเราจะทานทำให้เพื่อให้เราหาย แต่ก็ไม่หายตอนเช้ามาก็จะทานแต่กาแฟนี้เพื่อให้ขับถ่ายแต่ก็ไม่ขับถ่ายจนกระทั่งได้มา ทานของไอ้ไฟโตเอสครับไฟโตเอสประมาณ 2 เดือนมั้งฮะ2 เดือนเคยเป็นสิวออกมาก็ไม่เป็นไม่เป็นจนกระทั่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะ8 เดือนแล้วครับฝีคัณฑสูตรไม่สำแดงฤทธิ์เลยครับ โดยที่ผมจะทานแบบ ผมจะทาน เม็ดผัก 2 เม็ดเช้าแล้วก็ก่อนนอน 1 เม็ดแล้วก็ งาดำ2 เม็ดเช้าก่อนนอนอีก 1 เม็ดและแต่ไฟโตเอสไม่เคยขาดสักวันเลยประมาณ ตั้งแต่วันเริ่มทำอะไรวันมอจนถึงวันนี้ปีหนึ่งผมไม่เคยขาดสักวันเลยครับบอกว่าชอบจริงๆครับผม
โอเคครับ ขอบคุณพี่โจครับ